สวัสดีค่ะ เรา Social Tagtrend แฮชแท็กไหนเด็ด แฮชแท็กไหนโดน เราตามคุณไปทุกที่ แล้ววันนี้แอร์ก็จะมาพูดถึงวันสำคัญของมิวกลัฟนะคะ นั่นก็คือ แฮชแท็ก TharnTypeWeddingDay ค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็เห็นน้องกลัฟมาทวิตข้อความนะคะว่าขอบคุณพี่ไทยมากๆ ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้การใช้ชีวิตของคนคนหนึ่งได้ขนาดนี้ รักนะพี่ไทย หลังจากนี้คงไม่ได้พูดคำนี้บ่อยๆอีกแน่ แต่ยังไงพี่ก็จะอยู่ในใจผมเสมอนะครับ และน้องกลัฟก็ได้ทวิตข้อความอีกข้อความนะคะว่า ขอบคุณทุกๆการติดตามตลอดทั้งสองซีซั่นนะครับ อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนอีกรอบนะ ทั้งทีมงานและนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจจนออกมาเป็นผลงานที่ทุกคนชื่นชอบแบบนี้ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่ยอมรับซีรีส์เรื่องนี้และให้การสนับสนุนตลอดมา ซึ่งแอดเห็นแบบนี้นะคะ แอดก็รู้สึกซึ้งในน้องกลัฟมากนะคะ รู้สึกว่าเคียงข้างกับซีรีส์เรื่องนี้มานานพอสมควรเลย เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่า TharnTypeWeddingDay เนี่ยจะมีคนพูดถึงอย่างไรกันบ้าง ค่ะ มาที่อันแรกนะคะ Twitter Weekend นะคะ ขอบคุณที่สร้างตัวละครธารไทป์มาให้พวกเรารัก ขอบคุณมิวกลัฟที่ถ่ายทอดตัวละครได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดจนนักแสดงทั้งสองซีซั่นที่ร่วมสร้างความสนุก ความทรงจำดีๆเสมอมา สนับสนุนน้องๆกันต่อไป ส่งธารไทป์กลับคืนสู่นิยาย รัก เขาก็จะเป็นตำนานตลอดไปนะคะสำหรับคู่นี้ธารไทป์ ต่อมานะคะ ตอนน้องขอบคุณพี่มิว
พื่อนน้องๆนักแสดงทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่มิวมากๆ ที่ทำให้ธารไทป์อ่ะมันออกมาสมบูรณ์ได้ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติมีแค่ผมคนเดียวอ่ะมันก็คงออกมาเป็นครอบครัวธารไทป์แบบนี้ไม่ได้ ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็มีครับมี แล้วก็สุดท้ายอันนี้สุดท้ายแล้วขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากๆครับ ทั้งพี่ๆแฟนคลับชาวไทย แล้วก็พี่ๆแฟนคลับ inter fan
ค่ะ ต่อมาค่ะ ขอบคุณที่ทั้งสองคนเป็นธารไทป์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่ทำให้ตัวละครในนิยายกลายเป็นตัวละครที่ทุกคนรักในโลกแห่งความเป็นจริง พี่มิวและน้องกลัฟเก่งมากๆ จะรอติดตามผลงานต่อไปนะ ค่ะ และสุดท้ายที่แอดนำมาฝากนะคะ ขอให้โลกนิยายของธารไทป์ไม่โหดร้ายและมีแต่ความสุขนะ โลกของเราจะมีธารไทป์ความทรงจำที่แสนงดงามที่สุดเลย ส่งธารไทป์กับโลกนิยายอย่างมีความสุข อืม ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ แฮชแท็ก TharnTypeWeddingDay ก็ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ รู้สึกเหมือนอำลายังไงก็ไม่รู้ แอร์รู้สึกเศร้าค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอร์ก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ